โอ้มาแล้ว
อ๋อ
อ้าวเสนอแขนแล้วเสนอหน้าแล้ว
อุ้ย กราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างแรงกล้า
กราบนมัสการ
สาธุโอ้โห
กับนมัสการพ่อท่านค่ะ
กราบนมัสการพ่อท่านนะคะ
อ้าวสาธุ อะไรมี
กราบนมัสการพ่อท่านค่ะ
สองสามช่องสี่ช่องเองสาธุ ฮะเป็นได้หมด โอ้โห
ไอทีวีสีสี่ช่อง
ซูมได้เป็นร้อยช่องแล้วไม่ได้แค่สี่อ่ะ
ถ้าจะเอาเยอะก็ได้ <laughs> ไม่ได้บอกไป
อ๋อ
ถ้าเยอะนี่ก็โอ้โห
แล้วทำไงวันนี้มี
ผมมีชวนเพื่อนๆอยู่ค่ะแต่ว่าเขายังไม่ค่อยสะดวกกัน
ชุมนุมอะไรละวันนี้
ไม่มีอะไรมาทักทายประจำวัน
พวกเรามาชุมนุมตั้งคุมใจรักสมัครสมาน
ชื่นใจ
วันนี้จิตชื่นบานสลานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาง
โอ้
เออ ที่บ้านลาดน้ำท่วมไหมคะวันนี้
ท่วมอยู่แล้ว
วันนี้ มันทรงหรือว่ามัน
ท่วมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตรงป่ะ
กรุงเทพยังท่วมเลยค่ะตอนนี้เมื่อวานน้ำท่วมข้างล่าง
เป็นไงวันนี้ ขึ้นอีกเหรอ มันยังขึ้นอีกอยู่ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำมันกำลังไหลลงมาที่นี่มันเป็นที่ล่าง มันเป็นที่ล่างข้างล่าง มันข้างบนมันก็ไหลมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะ หมดนะ
อืม
หมดแล้วก็ไหลลงไม่โค้งหมดแล้วก็ทีนี้ก็
ถึงจะหมด
พร่องมาถึงจะทรงเขื่อนก็ปิด
โอ้ยนานเลย
ที่
ว่าเขื่อนปิด
ตรงบ้านลาดเป็นแอ่งกระทะใช่ไหมคะโอ้เคยไป
ใช่ใช่ใช่บรรดาเนี่ย มันเป็นที่เขาทิ้งมันเป็นที่ลุ่มที่ถมน้ำมันท่วมตลอด
อืม
เราก็มาถมดินขึ้นแล้วก็มาทำอะไรแต่เป็นที่อยู่ที่อะไรไป ก็อยู่ได้ที่เขาทิ้งอะไรเราก็เอาสมบัติคนทิ้งอะไร
อืม
ชาตินี้ชีวิตนี้จะได้แค่นี้
อ๋อ <laughs>
แต่กลายเป็นที่ขุมทรัพย์ซะแล้วตอนนี้
เพราะพ่อครูนั่นแหละถ้าไม่ใช่พ่อครูก็ร้าง
ก็ว่าอย่างนั้นก็ได
ใช่ไหมคะพ่อครู
้
ทำจนดีเลยตอนแรกก็เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวทำไมพ่อครูมาเลือกตรงนี้นะแสนเศร้าเหลือเกิน เละตุ้มเป๊ะเลยปี
ทำไงได้มันต้องถูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวนี้มันแพงแล้ว ที่เอาไปเอามาแพงขึ้นแพงขึ้นโอ้โห
อ๋อ
200,000 อัพไป
200,000 อัพเดี๋ยวนี้
อืม มีค่าเลย
เดี๋ยววันนี้จะประชุมรวบรวมที่ดินเนี่ย
ตอนนี้
ตอนบ่าย 2
อืม
ถ้าที่ดินที่มาอยู่ใกล้อโศกทุกที่อะว่าที่ราคาขึ้นหมดเลย
ใช่
เพราะว่า
โดยเฉพาะที่แถวแถวไอ้สันตินะแถวซอยสองข้างสามข้างนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไกลไปก็ลดลงพอติดติดก็โศกก็แพง โอ้ที่ซอยติดข้างๆดูซอยเดียวกันด้วยซอยเดียวกันด้วยนะโอ้โหปลาก็ไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
พ่อครูมีเหตุผลนะคะทำไมเขาถึงมาหาตรงนี้แล้วราคาแพง
ไร พวกเรานั่นแหละ
พ่อครูรู้ไหมสันติ
พวกเราเองนั่นแหละมาไล่ซื้อแพงเท่าไหร่ก็ซื้อมันก็เลย
สันติไม่เคย
เราอยากได้อยู่ด้วยกันใกล้ๆจุ่ม
นั่นแหละใช่
ใกล้ๆชิดๆกันไง
อืมใช่
มันก็เลยแพง นะ
ค่ะ
พวกเรานั่นแหละ
แล้วคนอื่นก็ชอบมาค่ะเพราะว่าตอนนี้รถเข้าสันติทุกวันเลยค่ะคึกคักเลยค่ะ เพราะว่าเรามีตลาดบุญนิยมแล้วเราก็มีพลังรักแล้วเราก็มีทุกอย่างให้ประชาชนกินแล้วสุขภาพดีค่ะพ่อครู
อย่างนั้นแหละหลายๆอย่าง ราคาถูกของดีราคาถูกมี่น้ำใจ
ใช ค่ะ
ขายสดก็เชื่อเบื่อทวงปวดขี้
<laughs> เออ
ครับอันนี้
ขมขม
น้ำ ทิพย์น้ำทิพย์
ขม
ไม่ใช่
อยากจุดๆเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว ฮอร์โมนของพ่อครูเอง
<laughs>
พูดดูดีเลย
มัน ฮอร์โมนพ่อครูเอง หนึ่งเดียวในโลก อืม
รสดีกว่าเมื่อวาน
อืม
รสดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนาะ
แล้วเปลวมาไหมวันนี้
ไม่มาวันอาทิตย์
ฮะ
อ๋อวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่มาอยู่แล้ว
ใคร
เปลว
หยุดมา4 วันละ
เปลวเป็นไงไปไม่เขียนหนังสืออะไรวะ
เออ วันอาทิตย์ก็หยุดอยู่แล้ว
ไม่ใช่วันอาทิตย์เมื่อวานนี่ วันนี้วันอาทิตย์เขาไม่เขียนวันอาทิตย์
มันวันเสาร์
ธรรมดาเขาไม่เขียนวันอาทิตย์อยู่แล้วแต่วันอื่นๆเขาไม่เขียนมาตั้งหลายวันละ
วัน หยุดมาก่อน3 วัน
มาถึงวันนี้วันอาทิตย์เขาก็ วันไม่เขียนของเขาอยู่แล้ว
สงสัยจะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เยอะขนาด
สงสัย
คราวก่อนเขาก็เล่าอยู่ว่าเขาไปนอนโรงพยาบาล
นั้นเลย
เป็นอะไรล่ะอายุมันก็เนาะจะ80ละ70กว่ายังไม่80 70 73 72 73
งานเขียนนี่ต้องใช้พลังงานเยอะนะ อันนี้อย่างป่วยร่างกายไปนอนเนี่ยมันก็ เขียนไม่ออกกันนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้ยนี่ที่เขียนหนังสือเนี่ยไม่ต้องนอนเขียนก็ได้อะไร
บางทีมันต้องใช้
ต้องใช้พลังงานเยอะนะ
ค้นคว้าไม่ต้องใช้ค้นคว้าตรวจสอบ อ้างอิงแกใช้อ้างอิงเยอะนะแกก็ต้อง มีองค์ประกอบอะไร ถ้าไม่ต้องค้นคว้าไม่ต้องเปิดอะไรดูมาอ้างอิงจำได้หมดเก่งจริงนะโอ้โหแกดูรอบโลกเลย ดูลายดูไอ้นู่นนี่อะไรโอ้สะสาย หุ่งซ่าหุ่งซ่าย กระจัดกระจายสะสาย รู้ไปกระจัดกระจายโอ้ เนี่ย
เบียบูด
วันนี้วัน อาทิตย์แล้ววันนี้ไม่ใช่วันจันทร์หรอ
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ๋อนึกว่าวันจันทร์นะวันเนี้ย
วันอาทิตย์
โอ้นี่ผลประกาศเลือกตั้งครั้งหน้าปชป.ส่งจุรินทร์ชิงนายก
อืม อืมพ่อครูดู พ่อครูออกกำลังกายทุกวันไหมคะ เอาโดนแดดทุกวันไหมคะ
เมื่อวานไม่โดนหรือมั้ง อ๋อไปเช้าไปโดน
อ๋อ พ่อครูเขียนเรื่องปัญญาแปดจบแล้วยังคะ
ยังเลย
กำลังเขียนเหรอคะพ่อครู
ใช่ เขียนไปเรื่อยๆละเลียดอยู่
อ๋อ อ๋อ
ยังละเลียดอยู่
ถึงข้อไหนแล้วคะถึงข้อไหนแล้วคะข้อสองข้อสาม
อ๋อเขียนไปถึง8ข้อได้แล้วก็ไล่ แทรกซ้อนอะไรต่ออะไรไปเก็บ
อืม
เขียนไปถึงที่จบแล้ว แต่ก็ยังดีไล่อยู่
จบ ข้อ10ข้อ10นี่พระรักรออ่านค่ะเพราะว่าของหลวงปู่พุทธทาสท่านพูดไว้เยอะค่ะพระรักอยากทราบข้อปัญญาแปดเอาข้อแปดขอโทษค่ะปัญญาแปดข้อสุดท้ายนะคะพ่อครู
อะไร ข้อ 10
เป็นเรื่องที่
อ๋อข้อตาย
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่เป็นเรื่องที่อยากฟังพ่อครูมากเลยค่ะว่ากับเขาเนี่ยเขาจะว่ากันยังไง
ไม่ใช่ โอ้ยข้
เปรียบเทียบกับพ่อครูค่ะ
อ8มันเป็นข้อที่เป็นการรู้จบหมดเลย ทั้งเนื้อหาสาระของสิ่งที่เข้ามารวมกันเรียกว่าขันธ์ รู้ทั้งขันธ์ห้า
อืม
รู้ทั้งเกิดขึ้นรู้ทั้งความเสื่อมรู้ทั้งความดับ
ค่ะ
รู้ทั้งคุณค่าประโยชน์รู้ทั้งคุณรู้ทั้งโทษ
อืม อืม
รู้ครบหมดเลยมันรวม ข้อ8 เนี่ยรวมทุกอย่างว่าหนึ่งสิ่งที่มี
โอ้โห
กับสิ่งที่มีและปรุงแต่งเป็นอยู่จนกระทั่งถึงที่สุดเกิดและดับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จบเลยรวมอยู่ในข้อที่8หมดเลยปัญญารู้ครบ
อืม นั่นสิค่ะข้อนี้ ดีสำคัญมากค่ะพ่อครูเขียนจบยังคะ
ไปรู้ครบจบเลยไงถ้ารู้ข้อ8แล้วก็รู้ในรายละเอียดของหนึ่ง รู้จักขันธ์
ค่ะ รู้อะไรนะคะ
ขันธ์ห้าไง
อ๋อรู้ขันธ์อ๋อค่ะขันธ์ห้า
รู้ขันธ์ห้า
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณค่ะ
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
นะมันเสื่อมอย่างนี้นะเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมแล้วก็ดับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ดับถาวรหรือดับไม่ถาวรเนี่ยถ้าเผื่อไม่รู้จริงก็ไม่มีดับถาวร
ค่ะ อืม
มันก็จะวนนะ
อืม
ก็รู้ความเกิดขึ้นความเสื่อมความดับเกิดขึ้นรู้คุณรู้โทษ
ค่ะ
นะก็รู้คุณรู้โทษว่าถ้ามันอยู่มันมีคุณยังไงมันมีโทษยังไง
อืม
เราก็ทำให้มันเป็นคุณอย่างเดียวไม่ให้มันเป็นโทษเลย
อือฮึ
ได้สำเร็จถาวรแข็งแรงเพียงพอ เราก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ไปดี
ค่ะ
ทีนี้ก็อยู่แล้วทีนี้ก็ลงท้ายรู้การดับ
อืม
รู้อนัตตา
รู้ดับ รู้การดับว่าดับอะไรดับอะไรที่แท้จริง
รู้ ดับ ดับ ใช่ดับที่
อย่าดับผิด
ดับถาวรเลยกับดับที่ยังไม่ถาวร ก็คือยังไงดับได้เป็นถาวรเลยเป็นปริโยสารปรินิพพานเป็นปริโยสารได้จบอย่างที่
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
ได้สรุปให้ฟังแล้วอย่างมูลสูตร 10 มาครบแล้วเป็นอมตะแล้วก็รู้จักที่จบสุดท้ายเป็นข้อที่10ก็
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะตามมูลสูตรค่ะ
ทำได้ครบหมดเลยรวมจบครบหมดเลย หรือก็เหลือแต่ว่าคุณจะอยู่หรือไม่อยู่
ค่ะ
ถ้าคุณ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ ถ้าตายลงกายสเพทา
ค่ะ
ปรมรณา
ปรมนา
หลังจากการตายนั้นคุณตายอย่างที่เรียกว่าตายนิพพานสาม หรือวิมุตติสามคือสุญญตวิมุตติ
ไปนิพพาน
อปนิหิตวิมุตติ อนิมิตวิมุตติ นะวิมุตติอย่างที่ศูนย์เลยไม่ตั้งนิมิตไม่ตั้งจิตอะไรอีกเลย
อ่ะ อ่า อืม
ตายสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย
ก็สไลด์
เมื่อตายเป็นดินน้ำไฟลมไปแล้วก็จบเลยทีนี้ขึ้นอีกไม่ได้นะ
ไม่เหลืออะไรเลย จบ
ไม่มีแล้วคุณหมด
ฮะ
หายไปเลยทีนี้คุณ
หมด
หมดความเป็นอัตภาพ ของผู้นั้นไปหมดเลย
อืม
ศูนย์หาสลายหายไปเกลี้ยง
หายเลย
นี่คือความจบที่จบที่สุด
ถ้าเราไม่เอาอย่างนี้ค่ะพ่อครูเราจะต่อค่ะ
เราต่อก็ต่อสิถ้าคุณต่อมันมีปัญหานี่ต่อได้ แต่คุณจบแล้วก็จบแล้วจบเลยมันมีที่สุดแห่งที่สุดไง เป็นที่สุด
แต่เราต้องถึงจบก่อนเราต้องถึงจุดตรงนั้นก่อนแล้วก็มาตัดสินว่าเราจะต่อหรือเราจะจบแค่นี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันเป็นที่สุดแห่งที่สุดแห่งความเกิดความดับที่สุดที่สุดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณจะเกิดหรือดับก็แล้วแต่ได้เพราะงั้นลักษณะรูปสี่ มันจึงมีอยู่
ค่ะ
หนึ่งอุปัจจยะสองสันตติสามชรตา
สี่สามเชิญค่ะสี่อนิจจตา
สี่อนิจจตา อนิจจตาคือปลายเปิด
ค่ะ
ปลายเปิดให้ตัดสินสุดท้าย
ปลายเปิด สุดท้าย
ตายสุดท้ายเช่น ในขณะที่เรายัง
เช่น
ไม่ได้ตัดสิน ให้มันจบตายไปทีเดียวยัง
ใช่ใช่ค่ะ
ชรตาอยู่ ยังเสื่อมอยู่
ค่ะ
เสื่อมโดยขันธ์
ทำไง ค่ะ
เสื่อมโดยขันธ์
เสื่อมโดยขันธ์
โดยที่เรียกว่า รูปขันธ์เนี่ยมันเสื่อมก็มันแน่ๆมันไม่มีคงทนหรอก
ขันธ์ก็ต้องเป็น ค่ะ ใช่
มันไม่คงทนมันเสื่อมแน่ๆจะพยายาม stimulate มัน
ยังไงก็ต้อง
จะพยายาม coefficient มันยังไงมันก็ต้องเสื่อม
ค่ะเข้าใจ เสื่อมค่ะ
สุดท้ายมันก็ต้องหมดฤทธิ์แรงจนเสื่อมจนได้
อืมอือฮึ
พอมันเสื่อมแล้วเราอยากจะเพิ่มอีก
ค่ะ อยากอีกทำไง
อนิจจตาเป็นปลายเปิด คุณก็เติม
อ๋อ
coefficient ขึ้นไป แล้วก็เติมไปแล้วก็เติมไปอีกสุดท้ายมันก็จะสูงสุดมันก็แค่
อ๋อ
ภาคเพียรที่สุด อย่างอาตมานี่ภาคเพียร
ค่ะ
coefficient มาเลย72มาด้านหนึ่งนักษัตริย์ นี่ก็พยายามจะไปให้ถึงนักษัตริย์ที่สอง
ค่ะ สองอ๋อ
นักษัตริย์ที่สองแล้วดูซิว่าเราจะ มันถึงนักษัตริย์ที่สองเนี่ยมันเลยครึ่งนะ
อือฮึ
ธรรมดานักษัตริย์ที่สามเป็นหนึ่ง
เลยแล้ว
สามเส้า
12ก็เป็นหกหกเลยหก
นักษัตริย์ที่สามจะเป็นสามเส้า
สามเศร้า
แต่ทีนี้เราถ้าเผื่อว่าเราได้สองเส้าเนี่ยมันนักษัตริย์ที่สองเนี่ยเราจะเลยครึ่งไปเนี่ย เราจะดูความเลยครึ่งนี่ซิว่าพลังงานเลยครึ่งนั้น
แปดสิบสี่ มีครึ่ง
มันจะมีพลังเท่าไหร่
อือฮึ
ถ้าพลังมันไม่มากพอมันก็จะยากมันจะเหนื่อยมากมันจะไป
อ๋อ
ฝืนไปได้อีกอย่างเก่งก็รอบที่สาม ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อ รอบ
แต่ถ้าเผื่อ
รอบที่สาม รอบที่สามก็12 12 12ก็คือพ่อครูเพิ่มมาได้
อาตมาดู อายุ96 ก่อน
หนึ่งครึ่ง
ดูอายุ 96 ขึ้นแล้วเราจะพอรู้ว่าโอ้พลังของเราขนาดไหนในอายุ 96รอบที่มันขึ้นนักษัตริย์ที่สองไง
ต้องบวกอีก 96อืม
ตอนนี้รอดูว่าถึง90
ค่ะค่ะ 90ค่ะ
จาก90นี่นะ
ค่ะ
84เนี่ย เราสอง
84แล้วหาแล้ว
ละนักษัตริย์ 72แล้วก็84 พอ84มา96จะเป็นครบ2เต็ม
สอง ค่ะ ครับใช่ใช่ค่ะ
พอเรามา 84 85 86 87 5 6 7 8 9 10มา90เนี่ย
87
มันจะ 6เดือน
อือฮึ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
6เดือนมา90มันจะ6เดือน
ปี ปีหกหกปี หกปี
6ปี มัน
ปีหกปี
90มันจะ6ปี
ค่ะ
เพราะงั้นถ้า96ปี
96 ปี
เราจะรู้เลยว่า เราจะไปถึง
จะต่อได้ไหม
96เนี่ย มันจะ
อ่า จะถึงไหม
ต้อง coefficient มากหรือน้อย ถ้า coefficient มาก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 ถ้าจะพยายามนะก็มากแต่อาตมาคงจะพยายามอยู่90จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จะต้องรู้ว่า
ค่ะ
ถ้า90แล้วเนี่ย มันต้อง coefficient ในระดับคูณยกกำลังอะไรเนี่ยมันต้อง
ใช่ใช่ใช่
แรงมาก
อืมอืม
ไปถึง96ครบ 2นักษัตริย์
จ้ะ ค่ะ
ครบ2นักษัตริย์ถ้าเรา coefficient ของเราได้ดีไปถึง เราจะรู้เลยเพราะว่า96เนี่ยมัน2นักษัตริย์เนี่ย
ค่ะ
มันเลยครึ่งหนึ่งของ 3 นักษัตริย์ใช่ไหม
ใช่ เลย อืมอืม ถูกถูกเลยครึ่งมาแล้ว
มันเลยครึ่งหนึ่งของ3 นักษัตริย์เมื่อเราจะรู้เลยว่าของเราเนี่ยไหวไหม
อือฮึอ๋อ
เพราะฉะนั้นจะตัดสิน ยอมปล่อยให้เสื่อมไปแล้วก็ไปจบ96 อย่างเก่งก็ไป101อีก4ปี
อือฮึ ค่ะ
bye bye ก็ได้
อ๋อ <laughs> หรือ
หรือว่า ไปไหวนะ
ไหวไหว
ไหวไปก็ 96 ไปถึง100พอไปถึง 108โอ้โหทีนี้
ถ้าไหว ค่ะ ทีนี้เป็นไง
ครบ 3นะ3นักษัตริย์ จะรู้เลย้
โอ
นะ ถ้า3นักษัตริย์นี่โอ้โห
ครบสาม
fresh up ขึ้นไปหนุ่มพอสมควร ไปถึง
อืม
140เลย
อ๋ออย่างนั้นโอ้โหต้องอีกหลายด่านขั้นตอนเลยต้องพยายาม
ถึง108 เราจะรู้ถ้า108 เนี่ย
พ่อครู พ่อครูคะพ่อครูพยายามแล้วแต่ลูกๆช่วยด้วยได้ไหมคะลูกๆจะช่วยค่ะ
โอ้โหไป มีส่วนมีส่วนมีส่วน
สาธุ
พ่อครูคะถ้าพ่อครูได้ถึง108ได้ถึง108นั่นเป็นขั้นแบบสูงสุดแล้วที่ได้ทำสัมประสิทธิ์มาตามลำดับในระหว่างจากตรงนี้เราจะต้องช่วยกันลูกๆจะต้องช่วยกันในทุกๆทุกๆความเก่งที่ลูกมีใช่ไหมคะพ่อ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ต้องช่วยกันหมดเลยค่ะ
มัน อยู่ที่ตรงเนี้ยเรา หวังทางด้านแพทย์อยู่ว่า ไอ้สรีระเนี่ยถ้าตรงนี้นี่นะมันกินแรงมากเลย
ค่ะ
ถ้ากระเป๋านี่ออกเนี่ยโอ้โหมันจะไปได้อยู่
อืม ใช่
ถ้ากระเป๋านี่ได้ออกไปได้เชื่อว่าไปได้เลยนะถ้ากระเป๋ามันกินแรงอ่ะ
ค่ะ
มันไม่กินแรงไอเท่านั้นนะมันกินแรงยังไงไม่รู้
อืม มันกินแรงไอมันก็มีผลกระทบจากไอค่ะพ่อครูมันกระเทือนอวัยวะแล้วเหมือนไปจับเขย่าอ่ะ
ก่อนนั้นไอนี่แหละมันก็เอาแคลอรี่ไปกินละ ไอทีนึงมันจ่ายแคลอรี่ไปเท่าไหร่
มันเหมือนเขย่า ค่ะ
มัน spark ปื้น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 ลงมา
ค่ะอ๋อค่ะพระรักเข้าใจแล้วค่ะพ่อครูค่อยๆเข้าใจไปทีละน้อยจากการได้พูดคุยกับพ่อครูและได้เห็นความจริงที่ปรากฏนะคะ
อืม
ฟ้ารักก็คิดว่าจะเอาไปประมวลแล้วก็จะพยายามค่ะที่จะ ทำอย่างไรที่จะหาสิ่งดีๆมาช่วยเพิ่ม coefficient พ่อครูให้ได้ค่ะฟ้ารักตั้งใจแล้วค่ะพ่อครูคะ
เออ เอาให้ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
ช่วยกัน
ค่ะ พ่อครูก็อย่า คือใช่ไหมเหมือนมีคนบอกว่าพ่อครูปล่อยแล้วจะยังไงก็ไม่รู้จะไปอะไรพ่อครูอย่าปล่อยนะคะพ่อครูต้อง coefficient ไปตลอด <laughs> เดี๋ยวลูกๆเหี่ยวหมดเลย พ่อครูต้องไปให้ได้แต่ว่าไม่ได้บังคับนะคะคือหมายความว่าถ้าพ่อครูเหนื่อยก็วางก็พระรู้ว่าพ่อครูเก่งอยู่แล้วพ่อครูเข้าใจอยู่แล้ว พ่อครูมีปัญญาที่กว้างไกลลึกซึ้งคัมภีร์รู้ทุกอย่าง ถ้าพระรักทำอะไรพูดอะไรหรือทำอะไรที่ล่วงเกินพ่อครูกราบขออภัยด้วยพระรักไม่ค่อยจะคือมีความหวังดี อยากจะช่วยพ่อครูตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยที่จะพ่อครูให้ช่วยเลยพ่อครูปฏิเสธมาตลอด ตอนนี้พ่อครูให้อนุญาตพระรักคราวนี้พระรักทำเต็มที่ค่ะพระรักยอมถวายชีวิตค่ะพ่อครูคะ
เอา
ให้ทราบหัวใจพระรักด้วย
เอาเอาเอา
หวาน
หวานคารมคำคมงามงอน
พระรักเชื่อว่าคนอื่นก็ถวายค่ะแต่ว่าเขาไม่พูดเหมือนท่านหนักแน่นน่ะ เพราะว่าพอพูดแล้วเดี๋ยวก็จะว่าหวานอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมคะท่านหนักแน่น
ไม่รู้
พูดอยู่คนเดียว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คนอื่นไม่พูดเขาก็พูด
อีกคนก็ยิ้มอยู่อย่างเดียว
หุบปากแล้วหุบปากแล้วค่ะ
อีกคนก็ยิ้มอยู่อย่างเดียวไม่ยอมพูดเลยอ่ะ
ยิ้มก็กินแคลอรี่นะ
เอาเล่าต่อที่ว่าแล้ว
พ่อท่านคะแล้วที่พ่อท่านไออะค่ะที่ว่ามีกระเปาะตรงเนี้ยค่ะเวลาพ่อท่านหายใจพ่อท่านหายใจลำบากไหมคะ
ไม่ลำบาก
โดยปกติถ้าไม่ไอก็คือไม่มีผลอะไรเลยแต่ว่าจะมีผลแค่ตอนไอ
ไม่ลำบากอะไรหรอกหายใจก็แม้ถ้าหายใจลำบากนี่จะยากหน่อยเมื่อยไม่ลำบากหายใจก็รู้สึกปกติดีอยู่
อืม แค่จะมีเสมหะแล้วก็ไอแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช้ได้ มัน
วันนั้นที่ฟังพี่อีฟ
กระเป๋านั้นมันสร้างกระเป๋านั้นมันสร้างเสมหะ
ค่ะ
พอมันสร้างเข้ามาคนมาปิดเนี่ยมันก็โอ้มันก็ต้อง
อืม
ไอเพื่อที่จะสลัดออกเป็นธรรมชาติของ
อืม
ร่างกาย มันก็โอ
ทร้มานตอนนั้น
ย ไอ
อืม
มันต้องไออ่ะมันไม่ไอไม่ได้ จะเห็นได้บางทีมันกำลังบรรยายธรรมะอยู่ดีๆก็ต้องไอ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 โอ้โห
อืม อืม ระคายเคือง
มันระคายเคือง
เข้าใจความทรมานเลยค่ะพ่อท่านเคยเป็นหวัดแล้วเสมหะพันคออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะตายอะ
นั่น โอ้นั่นยังน้อยอาตมามันเป็นประจำ
ใช่
เตียอาตมาก็ตายด้วยโรคหืดนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้คือเรียกโรคหืดเหรอคะ
ใช่โรคหืด
คิดกันอยู่
โรคหืดโรคคิดกระยือเนี่ยโรคหืด
คิดกันอยู่
อ๋อ ตอนนั้นที่พี่อีทเล่าที่ในรายการที่พ่อท่านนะคะที่บอกว่าพ่อท่านอาการหนักมากหนักกว่าที่เป็นที่ภูฟ้าผาธรรมอีกอะ
ก็เคย
ตกใจเลยเพิ่งจะรู้
เคย
<laughs> รู้ตอนที่พี่อีทเล่า
โอฟ้าพาทำก็เคยก็ที่นี่ก็เคย 2-3 ครั้งแล้ว มันแรงๆมา
อ๋อ
2-3 ครั้งแล้ว
อืม
น่าจะมีอะไรอมแล้วก็ละลายเสมหะไปได้นะคะ
มันยากอ่ะมันอมสลายเสมหะตัวนี้มัน สงสัย
บางวันมันเหนียว ถ้ามันไม่เหนียวมันก็ออกง่ายอยู่
อืม
แต่บางวันมันเหนียวเหนียว หมอปานเขาก็เลยแบบว่าให้มันออกทางตูด
<laughs>
อ๋อ <laughs> ที่เมื่อวาน ที่เมื่อวานลุงไปเข้าห้องน้ำนาน
มูกอะไรนะขับมูก
ขับมูกเมือก
มัน
แต่มันคนละมูกนะอันนี้มันมูกในลำคอ
อืม มัน
สอเสมหะ
เกี่ยวกันด้วยเหรอคะท่านที่แบบ
เขาทฤษฎีแผนไทยเขาก็บอกว่าเกี่ยวกัน
เมือกตรงนี้ อ๋อ
มันแล้วแต่ทฤษฎีคนจะเชื่อ
โอ้แค่เราเป็นหวัดธรรมดาก็ทรมานแล้วเวลาหายใจลำบาก
ทำค่ะ กำลังพูด เจริญธรรม
อืม
โอ้ ฮะ จากไหน ที่ไหน
ได้ยินหมด
โอ้
<laughs>
ได้ยินหมดได้ยินหมด
หรือก็มาโทรศัพท์มาได้ยิน
อ้อ
อืม
ท่านไม่ได้ปิดเสียง
อืม
<laughs> ปิดไม่เป็น
ท่าน สงสัยท่านจะทำไม่เป็น
เออ
เออทำไม่เป็นท่า
หนีเดินหนีเดินออกไปเลย
นเทียนไม่อยู่ท่านเทียนทำเพชรไม่อยู่ท่านเทียนทำให้
อืม
อ่า
อืม
ตอนนี้พักอยู่ที่
นี่แหละ
ฟ้ากลับนมัสการลาพ่อครูนะคะกลับนมัสการลาท่านปัจฉาค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะนมัสการค่ะ
อ่า
สาธุ